พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ พี่กุ้งเจอคลิปน้องนะคะ อันนี้น้องเป็นสิวนะ เป็นสิวอุดตัน มีทั้งหัวปิดแล้วก็หัวเปิด เดี๋ยวเราจะทำการกดสิวให้น้องกันนะ จะได้หายสิวค่ะ มา นิดนึงนะลูก นิดนึงนะลูกนะ หายใจลึกๆค่ะลูกเงยหน้าไว้นะคะ น้องเก่งมากเลยลูก ตอนนะคะ นิดนึงนะลูกนะ น้องเงยหน้านะลูก ขอบคุณค่ะ ไหวไหมลูก ได้นะ เก่งมากๆเลย เห็นไหมคะ สิวอุดตันที่ฝังอยู่ในผิว มันจะเป็นการอุดตามแนวขน อุดตามรูขุมขนนะคะ การที่เราจะทำให้สิวเรานี้ออกจากผิวของเราได้ พี่กุ้งกดสิวแนะนำให้กดออกนะคะ หนูจะได้หายสิวนะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดทุกครั้งเลยนะคะ หลังจากการกดสิวออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ สมานผิว ด้วยการเช็ดน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ ตัวนี้กระชับรูขุมขนลดความมันนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นน้ำโสมนะคะ ช่วยในเรื่องของน้ำเหลืองไม่ดีสิวอักเสบยุบและแห้งลงไวนะคะ ตัวละลายหัวสิวตัวนี้จะทำให้หัวสิวหลวมแล้วกดออกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ตัวมาร์ค ตัวครีมยางลบนะคะ ตัวนี้จะป้องกันผิวไม่เป็นแผลไม่ทิ้งรอยช้ำจ้ำม่วงในสิวนะคะ แล้วก็มาร์คสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวสมานผิวนะคะ ลดการแดงการอักเสบของผิวหลังจากการกดสิวค่ะ